ลิเวอร์พูล-มีเสียวก่อนแดงเดือด อิบราฮิมาโกนาเต้ได้ถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศส ชุดคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก เกมพบไอร์แลนด์ หลังมีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาต้องกลับไปเช็คอาการกับสโมสร ลุ้นหายทันช่วยหงส์ดวลปีศาจแดง ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ โกนาเต้มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่เกมลิเวอร์พูลบุกไปแพ้เชลซี และแม้จะฝึกซ้อมเบาๆกับทีมชาติ แต่สุดท้ายต้องถอนตัวด้านดิดิเย่เดชอง เรียกแบงยาแมงปาวาจากมักเซยเข้ามาแทนขณะที่คิลิยันเอ็มบัปเป้ก็ถูกส่งกับเลอัลมาดริดด้วยเช่นกันหลังเจ็บข้อเท้า ต้องจับตาให้ดีว่าโกนาเต้จะฟิตทันศึกแดงเดือดที่แอนฟิลด์หรือไม่ โอ้โห กองหลังของลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับทุกคนเหลือ สาม คนเท่านั้นนะครับ เลโอนี่เจ็บ ถ้าโกนาเต้เจ็บอีกก็เหลือแค่ สอง คน นั่นก็คือเวอร์จิลฟานไดกับโจโกเมส ก็ต้องมารอดูกันว่าโกนาเต้จะหายกลับมาทันหรือไม่ ในเกมแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ ก็ขอให้หายกลับมาไวๆนะครับ เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลขาดกองหลังมากๆนะครับ ถ้าเจ็บไปอีกคนนี่อันตรายมากนะครับสำหรับลิเวอร์พูล